เปิดชีวิตสุดรันทด ทรายสก๊อตเล่าประสบการณ์ตรงเด็กชาวมอแกนถูกใช้แรงงาน รายได้ต่ำเตี้ยการศึกษาไม่มีคุณภาพอุทยานทราบแต่ก็เฉยเพราะทำเอง The Keypoint News จะสรุปให้ฟังค่ะ ทรายสก๊อตนักอนุรักษ์ทะเลชื่อดัง ได้โพสต์เล่าเรื่องราวชีวิตของเด็กๆชาวมอแกนที่ได้ประสบมาด้วยตนเอง ที่เกาะสุรินทร์มีการนำเด็กชาวมอแกนอายุ สิบสองถึงสิบแปด ปี มาเป็นไกด์ทำงาน เก้าโมงเช้าถึง สี่โมงเย็น มีหน้าที่ดูแลกรุ๊ปทัวร์ สิบ คน สอนดำน้ำ เสิร์ฟอาหารให้แขกและเก็บจาน แต่ได้ค่าจ้างเพียงแค่เดือนละ สี่พัน บาท และเจ้าของทัวร์ก็จะให้ทิปเด็กๆด้วยการเติมเน็ตให้เล่นเกม โดยมีผู้ใหญ่ในหมู่บ้านคนหนึ่งที่คอยเกณฑ์เด็กๆให้มาทำงานกับทัวร์ นอกจากนี้ยังให้เด็กมอแกนผู้ชายถอดเสื้อถ่ายภาพกับลูกทัวร์ผู้หญิงด้วย ชาวมอแกนเป็นคนไทยมีบัตรประชาชนไทยแต่กลับต้องอาศัยอยู่บนหาดเล็กๆ ยาวประมาณ สองร้อยสามสิบ เมตร บนเกาะสุรินทร์ในเขตอุทยาน และไม่สามารถขยายพื้นที่ได้ แม้ว่าจะมีประชากรเพิ่มขึ้นตลอดเวลา อีกทั้งชาวมอแกนบนเกาะไม่สามารถสร้างเรือตามรูปทรงของวัฒนธรรมของเขาได้ เพราะถูกกดดันว่าชาวมอแกนจะต้องซื้อเรือหางยาวจากฝั่งพังงามาทำทัวร์เพื่อให้ตรงกับภาพลักษณ์การท่องเที่ยวของทะเลใต้ นอกจากนี้บนเกาะมีโรงเรียนเพียงแห่งเดียวและมีคุณครูอาสาสมัครเพียงท่านเดียว คุณครูต้องสอนทุกๆวิชา และบางครั้งก็ไม่ได้มาสอนเพราะเดินทางลำบาก ทำให้เด็กๆชาวมอแกนไม่ได้รับการศึกษาเหมือนเด็กไทยคนอื่นๆ ทรายชวนน้องๆมอแกนเหล่านี้มาทำกิจกรรมอาสาสมัครนอกพื้นที่ แต่น้องๆก็บอกว่าจะต้องขอเจ้าของทัวร์ก่อนเสมอ และทุกครั้งเจ้าของทัวร์ก็จะปฏิเสธ แต่ภายหลังทรายได้ใช้ตำแหน่งกดดันให้ผู้ใหญ่ปล่อยเด็กๆให้มาทำกิจกรรมด้วย เพื่อให้อยู่ในสายตาเจ้าหน้าที่อุทยาน ครั้งหนึ่งมีเด็กมอแกนขอความช่วยเหลือจากทรายให้นำร่างของเพื่อนคนหนึ่งซึ่งยังไม่บรรลุนิติภาวะ และได้เดินทางไปฝึกงานกับบริษัททัวร์แถวเกาะซิมิลัน แต่ถูกรถชนเสียชีวิตระหว่างทาง และต้องการนำศพกลับมาฝังที่เกาะสุรินทร์บ้านเกิด ทรายจึงต้องประสานงานกับเจ้าหน้าที่อุทยานให้ ทรายเรียนหัวหน้าอุทยานแล้วว่ามีการใช้แรงงานเด็ก ซึ่งทางหัวหน้าก็ทราบดีและรู้จักบริษัททัวร์ด้วย และไม่มีการเปลี่ยนแปลงใดๆเกิดขึ้น อีกทั้งสำนักงานอุทยานบนเกาะเองก็มีการจ้างชาวมอแกนมาทำงาน โดยชาวมอแกนแจ้งว่าอุทยานให้ค่าตอบแทนเพียงแค่เดือนละ สี่พัน ถึง ห้าพัน บาทเช่นกัน